คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ตลาดรถกระบะสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ โดยเฉพาะล่าสุดค่ายรถยนต์อย่างนิสสันก็มีภาพหลุดโฉมใหม่ โดยการออกแบบดีไซน์โฉมใหม่นี้ ก็จะมาในรูปแบบดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวดุดันมากกว่าเดิม ซึ่งกระจังหน้านั้นจะถูกออกแบบโดยช่องระบายลมมี 3 อันซ้อนกันนะครับ และก็มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง โคมไฟหน้าจะมีหลอดไฟเป็นแบบ LED และมาพร้อมกับไฟ daytime สำหรับวิ่งตอนกลางวันอีกด้วย ส่วนด้านท้ายนั้นออกแบบด้วยความโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ โดยเฉพาะกระบะก็จะมีความเว้าให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ และหลอดไฟก็จะเป็นแบบหลอด LED รูปทรงตัว C ซึ่งดูแล้วโดดเด่นและสวยงาม และล่าสุดก็มีภาพหลุดโฉมใหม่ ซึ่งเป็นสไตล์ออฟโรด โดยการออกแบบกระจังหน้านั้นจะมีความโฉบเฉี่ยวสวยงามดุดันมากยิ่งขึ้น โดยกระจังหน้านั้นจะออกแบบช่องลมซ้อนกัน 2 อัน และมีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง ไฟหน้าเป็นแบบไบรเมทริก 4 เมตร พร้อมส่องสว่างตอนกลางวันด้วยหลอดไฟ LED ด้านข้างนั้นจะถูกตีโป่งด้วยซุ้มล้อขนาดเล็ก และล้อลอยจะออกแบบลายใหม่ ส่วนด้านบนหลังคานั้นจะเพิ่มด้วยแหลกหลังคาสีดำดูแล้วโดดเด่น ก็ถือได้ว่าทางค่ายนิสสันนั้นเผยกลยุทธ์ในการทำตลาด โดยการปล่อยภาพหลุดออกมาเป็นสเต็ปให้เราได้ชมกัน แต่อย่างไรก็ตามเราจะได้เห็นโฉมนิสสันนาวาร่าฉบับ Minor Change ของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ